สวัสดีครับ เอฟ ซี มื้อนี้ก็มาพบกันในวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะเนาะ อ่าสำหรับมื้อนี้เฮาคลิปนี้เฮามาพบกันหลังเลขออกครับเนาะ เฮามาเบิ่งว่าสูตรใดเข้าแน่สูตรใดผ่านแน่ครับเนาะสำหรับงวดนี้ อ่าเลขล่าง มาตัวกลับครับเนาะมาตัวกลับ อ่า เดี๋ยวก่อนไปรับชมกะขอฝากคำเตือนก่อนครับเนาะ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องนี้ทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น สูตรเลขเป็นการคำนวณย้อนหลังตามสถิติ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น หลังจากฝากคำเตือนแล้วเราก็จะมาเบิ่ง อ่า สำหรับงวด วันที่หนึ่ง เอ่อ เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับเลขที่ออกนะครับเนาะเลขหมุนกับ หกอ่าครั้งที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ครับผมก็จดไว้ตามไล่สดเลยครับ ครั้งที่หนึ่งหกสามห้าครั้งที่สองเจ็ดหกศูนย์ครั้งที่สาม หนึ่ง แปดศูนย์ครั้งที่สี่หกหกหก เลขล่างออกสามหก นี่ครับ สองตัวท้าย เลขล่างครับ สามหกอ่า หกตัวรางวัลที่หนึ่งหกหกเก้า หกแปดเจ็ดครับพี่น้องอีกแล้ว เอฟ ซี ครับ พี่น้องอีกแล้ว เรียงกันเลยนี่ถ้าถ้า เอาเลขแปดไว้ข้างหลังก็ใช่เลยนี่หกเจ็ดแปดเลยนี่ครับแค่สับ เอาเลขแปดไว้กลาง ตรงกลางนี่ครับ ตามนี้เลยเข้ามาเบิ้ง เลขล่างออกสามหกวันนี้เข้ามาเบิ้งเลขล่างก่อนนี่ครับ เอฟ ซี อ่าสำหรับเลขล่างเข้า หลักสิบมาตัวกลับอีกแล้ว เอฟ ซี นะครับ เลขล่างก็ งวดที่ผ่านมาก็ให้ อ่า หกสามคือเก่า เอฟ ซี แต่ว่าไปขึ้น ขึ้นไปที่ข้างบน ออกหกสามตรงๆวันนี้ก็มีหกสามอีกคือเก่า แต่ก็มีเลขดับที่หลุดนี่ครับดับขาดล่างเลขหกกับเลขห้าแต่ เขามาชนเลขหกนี่ครับแต่ว่าผมก็ไม่ได้ตัดออก ผมก็ไม่ได้ตัดออก เอฟ ซี ผมก็เอาเต็มสูตรเลยครับ เต็มสูตรไปเลยถ้าใคร อ่าไม่สนดับก็จัดไปตามที่ผมว่าสำหรับพอเขาเข้าแต้มนะครับเขาเข้าแต้ม อ่าถ้าใครไม่สนดับ แต่ว่าในที่สุดดับก็เอาไม่อยู่ครับนี่ครับดับก็เอาไม่อยู่ เขาหนีนะครับ เขาหนีเลขเก้า เขาหนีเลขเก้า ตอนแรกก็ อ่าเด่นล่างนะครับเด่นล่างที่ชนหลักสิบนะครับ เด่นมากเลยเลขเก้านี่ครับ ไม่น่าเลย ชุดนี้หลุดหมดเลย เอฟ ซี ครับไปขึ้นไปขึ้นข้างบนนะครับชุดนี้ไปขึ้นข้างบนเลขแปด มีเลขแปดครับนะครับ ไปขึ้นข้างบน ไม่มีเลขสามเลยนะครับ เลขหกก็ไม่มีนะครับ ชุดนี้หลุดไปนะครับ อ่ะมีอยู่เด่นชุดนี้ผ่านนะครับ เด่นชุดนี้ผ่าน ชุดที่ชนหลักหน่วยผ่าน ได้สองกับสามครับชนได้สองกับสามผมเด่นไปที่เลขสามแล้วนะครับเพราะว่าหนึ่งกับสองชนดับ ดับสิบหน่วยเอาอยู่ เอฟ ซี นี่ครับดับสิบหน่วยเอาอยู่ พลาดแค่ ดับขาดเนี่ยสูตรนี้แต่เขาก็เดินดีมาหลายงวดเขาเพิ่งจะหลุดนี่ครับเพิ่งจะหลุดก็ขอโทษขอไป เอฟ ซี ครับผมก็ไม่รู้ว่า ดับจะเอาอยู่หรือไม่อยู่ก็ทำไปตามสูตร เอฟ ซี เนี่ยแต่ว่า ผมกระเด็นไปที่ เลขสามเนี่ยผมทาสีไว้ให้อยู่นี่ครับ คลิปที่ผม ลง เลขเด่นชนหลักหน่วยนะครับครับผมก็ท่าที่เลขสามไว้นะครับ ว่าเด่นที่เลขสามครับ นี่ครับ มาที่เลขสาม ชุดเด่น นี่ครับเด่น ชุดนี้มาที่เลขสามตามที่ผมว่าหนึ่งกับสองเขาติดดับครับละ แต่ว่าตัวที่ผมคาดหมายว่าเลข เก้าครับละเลขเก้า หลักสิบนี่ครับ ขีดเอาไว้ไม่มา แต่เขามาที่เลขหกแทนนี่ครับมาที่เลขหก แต่เลขหกเขาไปที่หลักหน่วยครับเลขสามที่อยู่หลักหน่วยก็มาที่หลักสิบครับละ มาตัวกลับครับมาที่ตัวกลับ ถ้า ชุดที่เขาแต้มก็คือ สี่ชุดนี้หกสามเจ็ดเจ็ดแล้วก็แปดเจ็ดแล้วก็เก้าเจ็ด อ่าเก้าสามนี่ผมมาเพิ่มเพิ่มเด่น เอฟ ซี เพิ่มเด่นถ้าผู้ใดจัดไปเฉพาะที่อ่า เข้าแต้มที่คู่นี่ก็ ซื้อกลับ ซื้อตัวกลับด้วยก็น่าจะมีลุ้นอยู่นะน่าจะมีลุ้นแต่ว่า อ่าผมก็ขีดเส้นกั้นตรงนี้เอาไว้กับขอโทษขออภัย เอฟ ซี นะอ่าความน่าจะเป็นผมก็ ไม่รู้ว่าจะออกตัวนี้นะแต่ แต่ว่า เขามาออกหกสามเออเขามาออกสามหกนะครับ ก็น่าเสียดายผมไม่ได้เน้นให้นะครับน่าเสียดายมากถ้าใคร จัดเอาหมดนี้ที่ติดเลขสาม ผมก็ไม่อยากจะให้เยอะขนาดนี้นะครับ เอฟ ซี บางท่านก็จะว่าให้เยอะ ครับถ้าใครมีโชคก็น่าจะมีโชคลาภก็น่าน่าจะได้อยู่นะครับครับถ้าก็จัดไปชุดที่เขาแต้มเนี่ยไม่สนดับนะครับผมก็พูดเอาไว้อยู่ ถ้าใครคิดว่าดับน่าจะเอาไม่อยู่ก็จัดไปนะครับ ก็มาจริงๆมาที่ สามหก เอฟ ซี แต่ผมให้หกสามเนี่ย มา มาคู่นี้ครับมาคู่นี้แต่เป็นตัวกลับครับ มาเป็นตัวกลับก็ ขอพระ เอฟ ซี ที่อ่าบ่ได้ บ่ได้เน้นชุดนี้ให้นะครับ คิดว่าเขาอ่า เก้าสามน่าจะมาครับจริงๆแล้วผมชอบที่เก้าสามนะครับชอบที่เก้าสามมาก นะครับที่ติดเลขสามเลยครับ แต่เขาไปตี ตีลังกาเป็นเลขหกนะครับแต่ก็อยู่ในชุดก็ก็ไม่เชิงว่าตีลังกานะครับหกกับเก้าตัวเดียวกันถ้าใครคิดแบบนี้นะครับก็น่าจะ ได้ลุ้นอยู่นะครับน่าจะได้ลุ้นอยู่ถ้า อ่า เลขแต้มก็ผ่านอ่าแป้นแต้มก็เดินต่อ เอฟ ซี เลขแต้มถือว่าเดินดีมาก อ่า ครับถ้าเขามาแต้มเก้าที่ผมว่านะผมว่าถ้าเขาไม่มาวันนี้ผมจะตัดทิ้งนี่ครับ ในที่สุด อ่าหก บวกสามครับหกบวกสามเป็นเก้าแต้มเก้ามาครับ ในที่สุดแต้มเก้าเขาก็มาครับ เพราะว่า อ่า ชุดเลขแต้ม ตรงที่เป็นเลขเก้านี้ตรงที่ได้เลขเก้านี้เขาไม่เดินมาหลายงวดแล้วนี่ครับนานแล้วไม่ได้ไม่เดินตำแหน่งนี้นะครับ ผมขู่ไว้ว่าถ้าเขาไม่มา อ่าเลขเก้าแต้มเก้าถ้างวดนี้ตรงตำแหน่งเลขเก้าไม่มานี่ ผมจะตัดตรงตำแหน่งนี้ทิ้งนะครับในที่ งวดนี้เข้ามาเลยนะครับมาที่ตำแหน่ง อ่าแต้มเก้านี่นะครับ มาเต็มเต็มเลยนะครับ แต่เป็นตัวกลับเท่านั้นเองนะครับถ้าว่าเบิ้งเลขหลักว่าอ่า ผ่านหรือไม่ครับเลขที่ออกสามหกอ่ะ สามหก มีอยู่แค่ สูตรเดียวอ่ะหลักหลักสิบเนี่ย มาสูตรเดียว เอฟ ซี นี่ครับมาสูตรเดียวนอกนั้นก็จะเป็นเลขหกครับเป็นเลขหกหมดเลย อ่า หลักหน่วยส่วนหลักหน่วย เลขหกนี่ครับติดอยู่สองสูตร เนี่ยสามหก เลขหกหลักหน่วยมาสองสูตร เอฟ ซี สูตรเก่าแล้วละ แต่ตัวที่ชนนะ เลขเจ็ดไม่มาครับละ เลขเจ็ดไม่มา ตัวที่ชนสามสูตรผมคัดเอาตัวที่ชนสามสูตรก็ วัดใจ ก็สามกับ สามชนสามสูตร เจ็ดชนสามสูตร วัดใจอ่าตัวที่ชนสามสูตรก็ งวดนี้ไม่มาเลยตัวที่ชนสามสูตรครับละแต่แต่มาที่เลขสามแต่เลขสาม อ่าไปอยู่หลักสิบ ครับมาตัวกลับตามนี้เลยนะครับที่กลับขอโทษขอไป เอฟ ซี หลายๆ ที่อ่างวดนี้ก็มาตัวกลับแต่ว่าประเด็กมาในจุดที่เน้นให้นะครับก็ ยอมรับอ่าว่ามาตัวกลับไม่ได้มาตัวตรงแต่ ก็ไม่ได้มาตัวที่เน้นให้ด้วยนะครับครับแต่ก็อยู่ ในชุดที่เข้าแต้มครับถ้าใครจัดไปไม่สนดับก็ อ่ะมีลุ้นครับละตามนี้เลยครับที่อ่ะเดี๋ยวเราเข้ามาตามกันไหม หลุดอ่าเลขดับหลุดสูตรนี้สูตรเดียวที่เหลือก็ผ่านหมดนี่ครับผ่านหมดทุกสูตร สิบหน่วยก็ผ่าน ดับขาดสูตรนี้ก็ผ่าน อ่ะ หลุดแค่สูตรเดียวครับเนาะเดี๋ยวเรามาเบิ่ง เลขบนอ่ะเลขบนงวดนี้หลุดเต็มเต็ม หลุดเต็มเต็ม เอฟ ซี อ่ะเลขที่ออก อ่ะสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่ง หกแปดเจ็ดเนี่ยครับหกแปดเจ็ด ของเราก็มาจะหลักร้อย เวลาหลักร้อยมา อ่ะสอง คู่สองตัวหลุด เอฟ ซี นี่ครับ มาแค่หลักร้อยนี่ครับ ชุดเน้นด้วยหลักร้อยนี่ครับมาเต็มเต็มเลย อ่ะถ้าเขามาสองงวดที่แล้ว เข้าสามตัวโต๊ดก็ยังดีครับ ครับ แต่งวดนี้หลักร้อยเราตามทันแล้ว แต่สิบหน่วยไม่มาเนี่ยครับ งวดที่แล้ว ถ้ามาเจอสามตัวเลยสามตัวเลยครับละ งวดก่อนก็เข้า อ่าเก้าสี่อ่ะ สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งสองตัวเก้าสี่ งวดที่แล้วก็มาครับละ ก็มา หกสาม สามหกมา ให้สามหก แต่หลักร้อยไม่มา พอหลักร้อยมา อ่า สองตัวท้ายไม่มาครับเนาะ ก็น่าเสียดาย เอฟ ซี ครับ น่าเสียดายมากอ่า เด่น ผมที่ผมคาดเอาไว้สูตรนี้ที่ได้ห้ากับหกไปชนหลักร้อยมาจริงๆ เอฟ ซี ครับ มาที่หลักร้อยจริงๆนี่ครับ ตามที่ผมคาดเอาไว้นี่แต่งวด งวดก่อนเขามาที่สิบหน่วยงวดนี้เขาไปชนที่หลักร้อยเขามาจริงๆมาที่หลักร้อย แล้วก็ แล้วก็สูตรนี้นะครับสองสามสูตรนี้ เด่น นี่ครับ มาที่ อ่าแปดเจ็ดนี่ครับเลขออกหกแปดเจ็ดนะครับ อ่าขออภัยหยิบผิดอัน ครับ อ่าสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งหกแปดเจ็ดนี่ครับแปดกับเจ็ด สองตัวท้ายครับละ ครับแปดกับเจ็ดนี่ครับมาครับละ ที่เหลือก็หลุดไปนะครับหลุดไป หลักร้อยของเราที่ ผมเน้นให้ที่ที่เลขหกก็มาจริงๆครับ เลขหก มาเนี่ยครับ มาตัวเน้นด้วย ลองห้าเพราะว่าห้า ติดดับหลักร้อยนี่ครับ ก็ เลข เลขหกนี่ถือว่าสุดยอดมากอ่ะเลขเด่นอ่ะเด่นหลักร้อยนำละเด่นหลักร้อย เอาพอให้เบิ่ง ก็สวยสวยงามหลักร้อย ผมลงให้ เอฟ ซี แค่อ่าสองสูตรนี่ครับ สุดยอดมากชนกันนี่ครับชนกันได้ห้ากับหกนี่ครับได้ห้ากับหก นี่ครับแต่ผมมาเน้นให้ที่เลขหกตัวเดียวนะครับเพราะว่าเลขห้าเขาติดดับอ่ะก็เอาอยู่นะครับดับหลักร้อยเอาอยู่นะครับ พอได้เลขหกตัวเดียวนะครับที่ผมเน้นไปที่เลขหกให้ลองไปที่เลขห้าครับนะครับก็มาตามคาดอ่าแต่น่าเสียดาย อ่า น่าเสียดาย สิบหน่วยไม่มาครับละสิบหน่วยไม่มา ตามนี้เลย เอฟ ซี อ่าขอโทษขออภัย เอฟ ซี หลายๆครับเนาะ เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งอีกชุดหนึ่งที่อ่าผมลง เป็นชุดชุดท้ายให้ เอฟ ซี ครับ ก็ งวดก่อนเขาจะมาที่ล่างเลขวิ่งบนล่างที่ เลขวิ่งบนล่างนะครับ นี่เป็นสูตรเก่าที่ผ่านเข้ามาจากงวดที่แล้ว เอฟ ซี นี่ครับ สูตรนี้ผ่าน ตัวนี้ก็ผ่านนะครับ อ่าตัวตัวนี้ว่าผ่านขออภัยที่นี่ครับ สูตรที่ได้เลขเก้าสองสูตรนี้ไม่ผ่าน สูตรที่ผ่านก็คือสูตรที่ได้ แปดกับเจ็ดนี้ที่ งวดนี้ มาที่อ่าสองตัวท้าย รางวัลที่หนึ่งนะครับ เพราะว่า ของตัวท้ายรางวัลที่หนึ่ง ออกไปที่หกแปดเจ็ดนะครับ แปดเจ็ดอ่ามาอีกแล้ว มาที่ สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่ง ถือว่าสุดยอด อยู่ ถ้าใครซื้อบนล่างจับประกบกัน ซื้อบนล่างด้วยนะครับนี่ เอฟ ซี ก็จะมาเนี่ยครับงวดที่แล้วมาล่างนะครับงวดงวดที่แล้วมาล่าง อ่ามาที่ล่างงวดที่แล้ว อ่าสามสอง งวดที่แล้วนะครับงวดนี้ อ่า ไปที่สามตัวท้ายเอ่อสองตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับ อ่า แปดเจ็ดนะครับเลขออก หกแปดเจ็ดอ่า ตามนี้เลยใครติดตาม ก็รอสำหรับสำหรับทางด้านวิ่งบนล่าง นะครับ หรือใครจะชอบ ผมว่า สองงวดแล้วผมเพิ่งจะลงให้ เอฟ ซี สองงวดก็มาทั้งสองงวดแต่เขาไปบนล่าง เอฟ ซี ก็ พิจารณาดูครับเนาะตามที่ผมว่าครับเนาะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พอนะครับเด้อที่ได้มีกำลังแรงใจนะครับเนาะ อ่าสำหรับงวดใหม่เฮากะมาติดตามกันคือเก่า เอฟ ซี อ่าขอโทษขออภัย เอฟ ซี หลายๆครับเนาะอ่าประมาณนี้สำหรับงวดนี้ครับเนาะงวดใหม่ค่อยมาเจอกันอีก สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ